เออหมอนแม่มันเอาไว้นอนเล่น มันก็ ขึ้นไปนอนไปเหยียบไปย่ำกันนั่นแหละ เนี่ยเนี่ย เออเอาเอา มาเร็วมาเล่นกับพี่เขามาเร็วมาเล่นกับเพื่อนมาเร็วมามามา คุณเจมส์ เบฟูมา เร็ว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  ทำไมล่ะโอโอส้มโอทำไม เอาดีดดีด อ๋อ ไม่เข้ามาแล้วพี่โอ <laughs> นั่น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 ต่างก็ดูชั้นเชิงกัน ครับส้มโอ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็ อืมจะพาเจ้าด่าง ไปพบหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอว่ายังไงเป็นอะไรแบบไหนแม่จะ อัปเดตให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะคะ แต่แบบยังดีที่เขากินได้เนาะ ถ้ากินไม่ได้นี่แย่เลยอะ่ะนี่ยังดีกินได้ขับถ่ายได้ปกติ เอาเลยลาวทิชชู่เลยลาว ฮะ ไงพี่หูพับมือแม่ หูพับออกมานั่ง กับน้องๆด้วย มองไม่เห็นหรอกแต่ว่า อยากให้เขามา แบบ คือเหมือนกับว่าอาจจะสัมผัสได้อะไรแบบนี้นะว่าเออมีมีเพื่อนๆน้องๆเล่นอยู่อะไรเออ <laughs> ไม่ใช่สัมผัสแหละโดนลูกถีบก็เต็มๆเออหูปั๊บ อืมอืม อืมอืมให้มันกินกันให้อิ่มให้มันเล่นกันให้พอแล้วพอถึงเวลาแม่ก็จะกลับไปนอนนะคะแม่จะไปนอนที่ห้อง ในห้องที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะแม่จะไปนอนห้องนู้นไง ห้องนี้ก็จะมีหูพับกับ ไอเป็ด ไอบุญเต็ม บุญส่งพวกนี้อยู่นะคะ อยู่ในนี้ ตัวใหญ่ๆนี่เอาออกไม่ไม่ให้อยู่ในห้อง <laughs> ได้เป็ดเนื้อแล้วเนาะฮะ เป็ดเนื้อแล้วแหละนั้น มึงดีต่างวันของ อ่ะ